สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่ง พามาชมน้องใหม่นะครับของเสี่ยตี๋นะครับ Yanmar YB 271 เพื่อมาใหม่นะครับ น้องใหม่เสี่ยตี๋นะครับเสื้อลายนะ <laughs> สุดยอดมากเลยครับ มี2คันแล้วนะครับ เอาไว้ขุดงานประปาอย่างเดียวนะครับสำหรับเสี่ยตี๋นะฮะ คำคูณนะครับก็ คำคูณมันมาแห้งๆนะครับงานหลายๆนะครับสำหรับเสี่ยตี๋เฮาเนาะ ตัวนี้เป็น Yanmar นะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ พอดีเลยนะฮะ รับงานขุด คลองนะครับ วางท่อประปาตามหมู่บ้านหรือว่า รับเหมาทั่วไป ขุดฝุ่นนะครับขี้ฝุ่นขี้งัว ออกจากคอกก็ได้นะครับ
เบาเบาเบา อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง พอพอพอหลายพูดเดี๋ยวนะ พอ
กำลังเตรียมที่จะเอาลงนะครับ โอ้เสี่ยตี๋นี่ได้มาถูกมากเลยครับ จะให้ทายนะครับจะให้ทายว่าคันนี้เสี่ยตี๋ได้มาเท่าไหร่นะครับ เป็น Yanmar YB 271 UZ UC นะครับ ให้ทายนะครับว่าได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอก ท้ายคลิปนะครับ ราคานี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริงนะครับสำหรับราคานี้นะครับ
เดี๋ยว
ติดค้างแล้วป่ะนี่
เกี่ยวโตไป เกี่ยวโตมาพี่
สวิงมาซ้ายสวิงซ้าย
เกี่ยวโตไปเกี่ยวโตไปอีก หมุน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 มาดิ มันจะลงเลยบ่ ทำบ่
อย่าบอกเลยเจ้าไอ้ตี
เดี๋ยว
เข้าท่าดีจริงๆนะครับสำหรับรถเล็กๆนี่ ชักเริ่มจะสนใจแล้วนะครับสำหรับ รถขุดขนาดเล็กนะครับ เพราะว่ามันหาตังค์ได้เยอะกว่ารถดำอีกนะครับนี่ Yanmar นะครับ ขนาดกำลังพอดีนะฮะ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับรถขุดขนาด 20 นะครับน่าจะประมาณ2 ตันกว่าๆนะฮะ เข้ม ขุดบ้างเนี่ยขุดให้บ้างเนี่ย <laughs> มันจะขุดได้ไหมนะครับ โอ้ เอาลงจากรถนี่คันใหญ่เหมือนกันนะครับ ไป ลบแล้วก่อน ไม่โหลดเลยนะครับ ไม่มีการโหลดนะฮะ โอ้สุดยอดแท้ มีลายแยกด้วยนะครับ สมาชิกใหม่นะครับของเสี่ยตีนะครับ ยังไม่คุ้นชินกับรถนะครับรถยังไม่เข้ามือนะเพราะว่าเพิ่งได้ขับนะครับ น้องคิมนะครับ อยู่กับรถ แมคโครนี่มั้งแต่เล็กๆนะครับ รถเล็กนี่ต้องเอาตัวสปอกเก็ตขึ้นนะครับ ก็คือจวดดีไทยตี เขาทาเลยเสียตีนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับคันนี้ก็ได้มา 80,000 นะครับ ราคา 80,000 บาทนะครับคิดดู นะครับ มันได้มาฟรีนะครับ 80,000 บาท ดูรถกระบะจะยกไหมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> เสียตีได้มาในราคา 80,000 บาทนะครับเป็นรถพักพวกกันนะครับไม่ใช่ว่าราคานี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
ไปที่ดัน
โอ้ ล้อลอยเลยนะฮะ ราคาพักพวกกันนะครับสำหรับเสียตีได้มาก็ราคา 80,000 บาทนะครับโอ้ รีโวนะฮะ ยกเลยนะครับ น่าจะประมาณ2 ตันนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ เอาก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับเสียตีนะครับก็ขอให้งานเยอะๆนะครับคำคูณนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาโอกาส สักคันบ้างนะครับเพราะว่าชื่นชมและก็ชื่นชอบแมคโครมาแต่เล็กๆแล้วนะครับ โอ้สวยงามนะครับ พอดีเป๊ะ <laughs> ออกงานแล้วไหมติ
เดี๋ยวไปเช็คระบบกันหน่อย
บ่ โอ้งามคัก หามีทรงสิกนี่เด้อ สวยงามนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่ง ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะฮะสวัสดีนะครับ